ครับสวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับที่ดินทั้งหมด9ไร่2งาน20ตารางวานะครับ เป็นใบนอซ่อซ้ามกอ นะครับ เป็นใบนอซ่อซ้ามกอขุดเขี้ยวนะครับ หากโอนได้ตามสบาย เป็นที่ดินติดริมเมืองกันคลองนะครับ ติดคอนกรีตนะครับเนี่ยลักษณะ หน้ากว้างก็ประมาณเกือบ200เมตรนะครับเนี่ย ที่ดินของเราต้องเข้าทางนู้นนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ มันติดลำเมืองลำคลอง ลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนบ้านก็เยอะนะฮะเพื่อนบ้านเยอะเลย เป็นที่ทำไร่ทำนา การเกษตรนะครับ อยู่ในตำบล ทับหลวงอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจาก ตัวอำเภอหนองหญ้าไซนะครับประมาณ20กิโลนะครับ ประมาณ20กิโลจากตัวสุพรรณบุรีก็ประมาณ65กิโล เซ็นทรัลเวสเกตประมาณ335กิโล นะครับ เป็นที่ลักษณะไร่อ้อยนะครับเป็นไร่อ้อยเป็นที่สูงนะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนเพราะว่ามีคลองเมืองนะครับ เป็นคลองน้ำฝนนะครับเป็นคลองน้ำฝน ไฟฟ้านะครับไฟฟ้า ต้องเดินมาประมาณ200เมตรนะครับ มาถึงแปลงที่ดินของเรา เพื่อนบ้านเยอะนะครับ ที่ดินแปลงนี้มันจะหลุดจากชุมชนมานิดหน่อย นะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านทางนั้นเลยนะครับเนี่ย ก่อนที่จะเขาเลี้ยวเข้ามาจาก หน้าแปลงที่ดินตรงนู้นก็มีเพื่อนบ้านรอบเลย นะฮะที่ดินของเราก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างมาก ที่ดินสวยนะครับแปลงนี้ถือว่าที่ดินสวยหน้ากว้างติดลำเมืองนะครับติดลำเมือง ติดลำเมืองนะฮะ ที่ดินน่าอยู่น่าอาศัยนะครับซื้อเก็บเก็งกำไร ยกแปลงนะครับ9ไร่2งาน20ตารางวา22ตารางวานะครับโดยประมาณ ค่ายกแปลงนะครับค่ายกแปลง780,000นะครับ780,000นะ ราคานี้นะครับงดการต่อรอง ทุนด้านใดนะครับอยู่ในงบของท่านก็เชิญเลยนะครับรีบมาชม จับจองได้เลยนะครับอยู่ในอำเภอดอน อยู่ในตำบลทับหลวงอำเภอดอนจิ อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ที่แบบนี้สวยมากเลยนะฮะ สวยมากๆติดถนนคอนกรีตนะครับอีกข้างหนึ่งก็จะเป็น ถนนลูกรังนะครับเข้าหมู่บ้านเนี่ย นะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะเนี่ย โอเคนะครับ